ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดถ้ำบาดาลอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับวันนี้ที่นี่ได้มีการบวงสรวงองค์ดำคำแสนสิริจันทรานาคาธิบดีครับ เราจะไปพูดคุยกับดร.ปฐพรและคณะถึงจุดประสงค์ในการสร้างองค์ดำคำแสนสิริจันทรานาคาธิบดีและเหรียญต่างๆว่า เขามีจุดประสงค์อะไรในการสร้างครั้งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดรแพทย์ปัตพร ตวิสาประกิจค่ะ ประธานจัดสร้างและดำเนินโครงการพญานาคองค์ดำคำแสนสิจันทานาคาธิบดี เพื่อการศึกษาและส่งเสริมพระพุทธศาสนาค่ะ ความเป็นมาก็คือแพทย์ทำโครงการป้องกันและลดการกระทำความผิดในภาคเอกชน เริ่มโครงการตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด นะคะ ตอนนั้นเนี่ยผู้อำนวยการสถานพินิจนครนายกก็คือท่านประยุทธ์อ่อนพาณิชย์ ท่านมีความคิดว่าเด็กที่เข้ามาในสถานพินิจนะคะ ไม่ได้รับการดูแลในเรื่องของการศึกษา ท่านก็เลยคิดว่าท่านอยากจะช่วย สำหรับเด็กที่เรียนไม่ได้หรือว่าไม่มีอาชีพอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ การศึกษาของไทยต้องยอมรับว่าเราใช้เงินทุนสูงมาก หมายว่าเด็กหนึ่งคนจะจบปริญญาตรีได้ต้องใช้เงินถึง สองแสน บาท เพราะฉะนั้นเงินที่จะสนับสนุนในการทำโครงการจำนวนมากขนาดนี้เราไม่สามารถจะจัดหาได้ทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนโดยปกติค่ะ หลักๆก็คือเราทำโครงการเนี่ยในลักษณะที่ว่าเปลี่ยนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กลายมาเป็นทุนการศึกษานะเพราะเราเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะมีศักดิ์แล้วก็มีสิทธิ์ทุกประการนะคะเราก็เลยสร้างโครงการขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สร้างเป็นวัตถุมงคลชื่อว่ารุ่นแสนทรัพย์นาคราช วันนี้นะคะเราเปิดจองโดยเฉพาะองค์บูชานะคะองค์บูชาเนี่ยเราจัดสร้างจำนวน หนึ่งพัน เป็นองค์บูชา เก้า นิ้วนะคะจำนวน หนึ่งพัน เนี่ยก็จะมี สาม รูปแบบเห็นไหมคะจะมีองค์เป็นทองนะคะพญานาคเป็นดำแล้วก็องค์ผสมแล้วก็องค์เป็นดำแล้วก็พญานาคเป็นสีทองนะคะอันนี้ก็คือเป็นองค์บูชา เก้า นิ้ว เราเปิดจองที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากวันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกาเนี่ยเราจะให้สมเด็จนะคะวัดระฆังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชื่อว่ารุ่นแตกลายงาจำนวนหนึ่งองค์นะคะสำหรับผู้ที่จองภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ส่วนที่ไฮไลท์สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่บอกว่าพระธรรมโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อการศึกษาและส่งเสริมพระพุทธศาสนา เรามีการจัดสร้างจำนวนที่ชัดเจนคือ สองแสนแปดหมื่นสี่พัน องค์ และเราควบคุมการจัดสร้างตั้งแต่ต้นนะคะ โดยการ ใช้นะคะช่องทางในการชำระค่าบูชาเนี่ยเป็นชื่อบัญชีคณะบุคคลพระเครื่องพระบูชาไทยอาเซียนนะคะตามที่ปรากฏ เพราะฉะนั้น เราจะเปิดจองจากวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในราคานี้
ต้องบอกว่าการสร้างองค์ดำคำแสนสิริจันทรานาคาธิบดีนะครับ ก็คือทางสภาพระเครื่องพระบูชาไทยอาเซียน เป็นผู้ดูแลขั้นตอนในการจัดสร้าง และจะเป็นเหรียญทุกเหรียญเนี่ยเราก็จะมีการต่อโค้ดนะครับสำหรับในการจัดสร้างครั้งนี้ แล้วก็ทางสภาเนี่ยก็เป็นผู้นำมวลสารต่างๆ จากหลายเกจิอาจารย์นะครับ รวบรวมมาหลอมเพื่อจะทำเหรียญนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ เรื่องราคาที่บูชาเนี่ยก็จะมีหลายราคาด้วยกัน แต่ละองค์ที่บูชาไปแล้วเนี่ยเราต้องต้องบอกกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าเรามีรายได้ที่นำมาเนี่ยซึ่งไปแบ่งเป็นรายจ่ายในหลายส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะดูแลเรื่องของด้านพระพุทธศาสนา อีกส่วนหนึ่งดูแลเรื่องของความรู้นะครับ การให้ความรู้การส่งเสริมด้านความรู้ โรงเรียนที่เราสนับสนุน เพราะในส่วนตัวนะครับ ก็เป็นนายกสภา อยู่แล้ว และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเลขามูลที่ทนายกองทัพธรรมด้วยครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นปีพญานาคหรือปีมะโรงนั่นเองนะครับ การจัดสร้างองค์ดำคำแสนสิริจันทราเนี่ยที่เป็นปางมนุษย์ต้องพูดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะส่งเสริมหนุนดวงหนุนชะตาตามความเชื่อของจักรราศีตามความเชื่อของโหราศาสตร์นะครับ ต้องบอกส่วนตัวก็เป็นนายก สมาคมโหราศาสตร์ด้วยเช่นกันนะครับ เราก็ทำตามอักขระที่ลงไปยันต่างๆที่ใส่ลงไปเนี่ยเพื่อให้ถูกโฉลกกับผู้บูชาและส่งเสริมดวงชะตาของผู้บูชาครับ
สำหรับพิธีวันนี้เป็นการอัญเชิญองค์ดำแสนสีจันทรานาคาธิบดีมาประดิษฐาน ที่ บริเวณวัดธรรมบาดาลสำหรับแนวทางในการต่อต่อจากนี้ไป นะก็เป็นการเชิญชวน ญาติโยมที่ มีจิตศรัทธาที่จะมาช่วยกับทางวัด ได้สร้างสร้างวัดแล้วก็ได้มาสักการะบูชาพระพุทธเจ้าแล้วก็บูชาองค์ดำแสนสีจันทรานาคดีเพื่อเป็นสิริมงคล สำหรับการที่จะ เข้ามาสักการะบูชากราบไหว้ก็สามารถเดินทางมาโดยรถส่วนตัวได้ นะขึ้นจากถนนดำขึ้นมาประมาณสามกิโลเมตรที่วัดธรรมบาดาลก็จะมาสักการะองค์พระพุทธศรีมงคลชัยนะองค์พระนาคปกนะซึ่งเป็นพระประธานที่นี่และสามารถเที่ยวชมถ้ำบาดาลนะซึ่งมีพระนอนยาวเก้าเมตรและที่สำคัญนะในถ้ำก็คือองค์ดำแสนสีจันทรานาคราชที่เราจะให้ญาติโยมได้สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็ขอพรขอโชคขอลาภขอความสำเร็จ กับทุกคนทุกคนได้
Bluetooth disconnect.